มีคนถามผมบ่อยนะครับว่าทำไมถึงไม่รับเปลี่ยนยางปัดน้ำฝน ถ้าเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนแล้วเปลี่ยนไม่ดีมันจะเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหม เห็นไหม แล้วเอาไม่ออกเนี่ยนะตอนนี้มันลอกกระจกเป็นรอยหมดเลยเนี่ยเขาใส่ไม่ดีแล้วเหล็กมันขูดเห็นไหมครับ กระจกเป็นรอยหมดเลย พี่เจ้าของรถเขาบอกว่าเปลี่ยนมา180ผมบอกเปลี่ยนของผมดีกว่าไม่ต้องมานั่งกลัวมีปัญหาเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนี่ใส่ไม่ดีด้วยเนี่ยใส่มาไม่ดีเลยเนี่ยดูแล้วรู้เลย นะครับเนี่ยถ้าไม่อยากให้มีปัญหาแบบนี้นะเปลี่ยนยกก้านเดี๋ยวผมเอาก้านของผมก่อนเปลี่ยนแบบนี้เลยครับสบายใจกว่ารถนะครับใบปัดขนาด14 24นะเมื่อกี้ผมวัดแล้วข้างสั้นสั้น14นิ้วนะครับข้างยาวยาว24นิ้วนะผมเปลี่ยนข้างนี้ก่อน ง่ายๆครับยกขึ้น นะกดล็อก ถอยลงใบปัดผมนะครับแกะเกี่ยวเข้าไป ดึง แล้วก็ล็อกเห็นไหมแค่นี้เองอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับโอ้โหใส่มาแบบนี้ดูดิ ทุเรศว่ะ เรียบร้อย เท่านี้อ่ะลองหน่อยใส่แล้วเราก็ลองหน่อย
ไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำอีก
ห้องหน้ามันอะไรหลุดแล้ว น้ำบอกว่าเทน้ำไม่น้ำ
มี
ไอ้ที่ปิดอะฝาปิดมันหลุดไงมันแตก
รถเลอะเลยทีนี้อ่ะปัดหน่อย
เลอะอยู่แล้ว
เอี่ยมกิ๊บเป็นไง อยู่ดิทำรถเขาเลอะเลยเนี่ยจะโชว์เนี่ยรถเขาเลอะเลยดูสิรถยังดีรถสีแดงอ่ะเหมือนรถผมสีขาวอ่ะปล่อยไม่ได้เลยเนี่ย เป็นเลอะหมดเลยเห็นปะเดี๋ยวเราเอารถลงให้เจ๊เจ้าของรถหน่อย ขอบคุณครับ รถมันหล่อนะมาด้า3อ่ะเห็นปะ น่าใช้ดีเหมือนกัน